ปี พ.ศ. 2550 ถึง ปี พ.ศ. 2551 ก็ยังมีสองพี่น้องอยู่ที่หมู่บ้านแม่ละเมา ของพี่ชื่อป้า ของน้องชื่อหมี่ ป้ามีอายุประมาณ 16 ปี ส่วนหมี่มีอายุประมาณ 14 ปี ในปีนั้นก็ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อทราย อายุรุ่นเดียวคราวเดียวกับป้า ทั้งสองคนได้รู้จักกันที่สนามปีใหม่ม้ง แล้วทั้งสองคนก็ชอบพอกัน พอทรายมีโอกาสก็จะมาเที่ยวหาป้าสม่ำเสมอ มีอยู่คืนหนึ่งป้าได้ไปนอนที่ไร่ช่วยพ่อกับแม่ทำไร่ เหลือแต่หมี่กับพวกน้องๆเฝ้าบ้าน คืนนี้ทรายได้มาเที่ยวหาป้า มายืนอยู่ตรงข้างนอกผนังห้องของป้าเรียก ป้า ป้า พอเปิดประตูมาก็เป็นหมี่ หมี่จึงได้บอกกับทรายว่า พี่สาวหนูไม่อยู่ เหลือแต่หนู พี่คุยกับหนูแทนพี่สาวได้นะ ทรายจึงได้นึกในใจว่าป้าไม่อยู่คุยกับหมี่ก็ได้เพราะดูไปดูมาหมี่ก็ยังสวยกว่าป้าหน่อยนึง แล้วทั้งสองคนก็คุยกันจนใกล้รุ่งสว่าง หมี่จึงได้บอกกับทรายว่า พรุ่งนี้พี่มารับหนูได้ไหม ตอน 4 โมงเย็นเลิกเรียน หนูจะไปรอพี่ที่บ้านนะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะขับมอเตอร์ไซค์มารับน้อง เมื่อพูดจบทรายก็ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของทรายกลับบ้าน วันนี้ 4 โมงเย็นทรายจึงขับมอเตอร์ไซค์ไปรับหมี่ที่บ้านแล้วทั้งสองคนก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปซื้อขนมที่ร้านแล้วก็ไปที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ทั้งสองคนไปนั่งกินขนม ด้วยความที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายใกล้ชิดกัน จากที่จับมือกอดกันแล้วทั้งสองคนก็ได้เสียกันในที่สุด จากวันนั้นมาทรายมาเที่ยวหาป้า ถ้าป้าอยู่ก็คุยกับป้า ถ้าป้าไม่อยู่ก็คุยกับหมี่ บางครั้งทรายกลัวว่าถ้าคุยกับหมี่แล้วป้าจะเห็น ก็จะโทรนัดหมี่ออกมาข้างนอก บางทีก็มาดักรอที่ทางที่กลับจากโรงเรียนบ้าง บางคืนถ้าทรายมาคุยกับป้าหมี่ก็รู้สึกอิจฉาน้อยใจ มีอยู่คืนหนึ่งทรายมาคุยกับป้า ซึ่งคืนนี้ป้ากับหมี่ต่างก็อยู่บ้าน ทั้งสองคนไม่ได้ไปนอนไร่ ทรายจึงได้นัดป้าว่า พรุ่งนี้น้องว่างไหม เดี๋ยวพี่จะมารับน้องไปเที่ยวที่น้ำตกด้วยกัน ว่างค่ะพี่ พรุ่งนี้เช้าก็รอพี่อยู่ที่บ้านนะ ค่ะพี่ พอหมีได้ยินก็รู้สึกเจ็บแปล๊ในใจ วันนี้9 โมงเช้าทรายจึงได้มารับป้าที่บ้านแล้ว ทั้งสองคนก็เบิกมอเตอร์ไซค์ไปที่น้ำตกทันที พอมาถึงที่น้ำตกสักพักก็มีโทรศัพท์โทรมาหาทราย ทรายจึงตีตัวไปรับโทรศัพท์ ไหนพี่บอกว่าพี่จะรักหนูคนเดียวไง แล้วทำไมพี่ต้องพาพี่สาวหนูไปเที่ยวด้วย เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องมาเที่ยววันหลัง จริงนะพี่ พี่อย่าโกหกหนูล่ะ เอาละพี่รักน้องคนเดียว แต่กลัวพี่สาวน้องจะสงสัยพี่จึงแกล้งพาพี่สาวมาเที่ยว ขอให้จริงอย่างที่พี่พูดเถอะ แล้วหมีก็วางสายไป วางเวลาผ่านไปหมีก็โทรไปทวงคำพูดที่ทรายได้พูดไว้ว่าจะพามาเที่ยว พอโทรไปทีไรก็อ้างว่าไม่สบายบ้าง ไม่ว่างบ้างจึงทำให้หมีรู้สึกน้อยใจ เช้าวันนี้หลังจากที่กินข้าวเสร็จพ่อแม่กับป้าออกไปทำไร่แล้ว พวกน้องๆก็แต่งตัวไปโรงเรียนหมด หมีจึงได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งไว้บนโต๊ะแล้วก็เดินพลั่วๆไปที่ตะกร้าใส่ยาฆ่าหญ้า แล้วก็เอายาฆ่าหญ้าขวดหนึ่งเปิดฝาแล้วก็กระดกไปสองอึก พอสักพักก็เดินเซไปเซมาล้มลงดิ้นชักกระตุก 4 โมงเย็นพวกน้องๆกลับจากโรงเรียน พอมาเปิดประตูก็เห็นพี่สาวนอนบนพื้นของร้องระเนระนาดพวกน้องๆไปดูพี่สาวก็ไม่หายใจแล้วจึงร้องเอะอะ ชาวบ้านข้างๆบ้านออกมาดู สักพักหนึ่งก็เห็นจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ พออ่านแล้วก็เขียนว่า พี่ป้าน้องขอโทษนะที่แย่งแฟนของพี่ไป น้องกับพี่ชายได้มีอะไรกันแล้ว น้องไม่อยากทำให้พี่ต้องผิดหวังเสียใจ ขอให้พี่กับพี่ชายอยู่ก็รักกันนานๆนะ แค่นี้แหละน้องต้องไปแล้ว ชาวบ้านจึงเอาเบอร์โทรศัพท์รีบโทรไปหาพ่อกับแม่ พ่อกับแม่และป้ารีบเดินมาจากไร่เมื่อมาถึงพ่อกับแม่ก็ร่ำไห้ชาวบ้านจึงได้เอาจดหมายให้ป้าอ่านแล้วป้าก็รู้สึกเสียใจมาก ป้าจึงโทรไปหาทราย เมื่อทรายมาถึงที่บ้านป้าจึงได้พูดกับทรายว่า ไหนบอกว่าจะรักน้องคนเดียวไง ทำไมต้องมาหลอกน้องสาวด้วย ทำให้น้องสาวต้องฆ่าตัวตาย ทรายก็ได้แต่ขอโทษแล้วทำอ้าอ้าอึ้งอึ้งพูดอะไรไม่ออก พร้อมกับรู้สึกผิดที่ต้องทำให้คนตาย พ่อกับแม่ป้าจึงได้ประเงินของทรายจำนวนหนึ่งมาช่วยประกอบพิธีงานศพของหมี่ นับตั้งแต่นั้นมาป้าก็เลิกคบกับทรายเพราะทำให้น้องสาวต้องตาย หลายปีต่อมาทรายจึงได้ล้มป่วยและก็เสียชีวิตลง มีอยู่คืนหนึ่งป้าได้ฝันไปว่าทรายกับหมี่ได้มาหาแล้ว ทรายได้พูดกับป้าว่า พี่กับน้องหมี่ต้องมาลาน้องแล้ว เพราะน้องหมี่กินยาตายไปผุดไปเกิดไม่ได้ พี่เลยต้องไปส่งน้องหมี่ พอตกเช้ามาป้าได้เล่าให้แม่ฟัง แม่จึงบอกว่าทั้งสองคนไปดีแล้ว